ครับ สวัสดีครับ YukiFix นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาจุฬาลงกรณ์ซอยเก้านะครับผม เป็นสาขาที่ที่ห้านะครับผมของทางร้านเองนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อนะที่จะคุยกันเรื่องของการลอกซ่อม หรือว่าการแก้ไขหน้าจอแตกของ Samsung Galaxy นะครับ เอส เก้า Plus นะครับผม เพราะว่าหลายๆครั้งหลายๆหลายๆครั้งด้วยกันเนี่ยบางทีลูกค้าถามเข้ามาว่าพี่จอแตกแบบนี้ซ่อมได้ไหมไปถามที่ศูนย์ก็บอกว่าซ่อมแบบนี้ไม่ได้นะต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับข้อเท็จจริงตรงนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับวันนี้ผมมีงานตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับว่าลักษณะของการแตกแบบนี้เนี่ยเราสามารถซ่อมได้นะครับแล้วก็แตกยังไงเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนะแตกแบบไหนที่มันซ่อมไม่ได้นะครับผมก็ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับผมโอเคครับเราเริ่มกันเลยนะครับ หน้าจอนะครับตัวนี้นะครับ เอส เก้า Plus แน่ๆนะครับถ้าลูกค้าสังเกตตรงนี้มันจะมีรอยแตกนะครับอยู่ที่กระจกเห็นไหมครับผมรอยแตกอยู่ที่กระจกนะครับ เอส เก้า Plus เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับผมเห็นไหมครับมันต้องมองแบบ เนี่ย เอส เก้า แน่นอนนะครับ แต่ว่ามันมาดูสลับกันอยู่นะครับโอเคทีนี้เวลาเราจะดูว่า ซ่อมแซมแบบไหนเนี่ยแตกแบบไหนเนี่ยซ่อมซ่อมซ่อมแบบลอกกระจกได้นะครับมันมีวิธีเช็คอยู่นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมจะขอเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เห็นกันด้วยนะครับ โอเคครับอันนี้เราใส่รหัสนะครับเข้ามาแล้วนะครับต้องขอโทษด้วยนะพอดีตัวนี้เป็นของลูกค้านะครับเพิ่งมาส่งซ่อมเพิ่งมาส่งซ่อมนะครับเมื่อเช้านี้เองนะครับผมอธิบายก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรา ลักษณะของการแตกของตัวกระจกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหน้าจอลักษณะของการแตกของตัวหน้าจอเนี่ยมันสามารถแตกได้หลายๆแบบด้วยกันนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตแยกประเภทการแตกเนี่ยเป็นแค่สองแบบแล้วกันนะครับสองแบบซึ่งแบบแรกเนี่ยเอามาซ่อมแบบลอกกระจกได้แล้วก็แบบที่สองเนี่ยเอามาซ่อมแบบลอกกระจกไม่ได้นะครับต้องทำการเปลี่ยนยกชุดแน่นอนนะครับผมแบบที่สามารถซ่อมแบบลอกกระจกได้คือแตกลักษณะไหนนะครับก็แตกเฉพาะกระจกนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าสังเกตนะครับนะฮะผมลองลองอย่าลองดูนะครับผมลูกค้าลองดูก่อนนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้เห็นไหมครับการแตกที่กระจกบริเวณนี้เนี่ยมันไม่มีความเสียหายที่เกิดขึ้นจากจอภาพด้านในนะครับผมเนี่ยลูกค้าเห็นไหมครับคือภาพของเขาเนี่ยมันยังคงแสดงได้เป็นปกตินะครับตัวทัชสกรีนยังคงเล่นได้นะครับปกติเลยนะครับนี้เราก็มีวิธีเช็คละเอียดเข้าไปนิดนึงนะครับกดเข้าไปที่ตัวโทรศัพท์นะครับกดดาว sharp ศูนย์ดาว sharp นะครับพอกดดาว sharp ศูนย์ดาว sharp แล้วเนี่ยมันจะเข้าโหมดนี้นะครับแล้วก็เช็คไปที่ touch นิดนึงนะครับผมแตะไปที่ touch นะครับอันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นได้ไหมครับมันจะมีตารางขึ้นมานะครับแล้วก็นิ้วลากผ่านนะครับถ้าจากบนลงล่างนะครับเส้นไม่ขาดนะครับจากซ้ายไปขวาเส้นไม่ขาดนะครับทั่วทุกจุดนะครับมันสามารถลากได้นะครับแสดงว่ากรณีนี้เนี่ยของลูกค้าเนี่ยแตกเฉพาะกระจกแน่นอนนะครับกระจกที่แตกเนี่ยลักษณะมันจะคล้ายๆตัวนี้นะครับที่ผมลอกออกมาแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะเปลี่ยน เฉพาะกระจกเนี่ยเข้าไปได้นะครับผมเนี่ยกระจก เอส เก้า Plus นะครับเพราะว่าตัวจอด้านในมันคือจอตัวนี้นะครับเห็นไหมครับมีความบางนะครับประมาณแค่นี้เองนะครับน่าจะไม่ถึงสองมิลนะฮะบางนิดเดียวเองนะครับผมแล้วก็ลอกกระจกชั้นนี้ออกนะครับแล้วก็เอากระจกบานใหม่ใส่กลับเข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวจอเนี่ยเข้าไปประกอบกับเข้าเครื่องนะครับนั้นการซ่อมลักษณะแบบนี้เนี่ยลูกค้าหลายๆคนกังวลว่าแล้วมันจะเหมือนเดิมไหมนะครับต้องบอกว่าประสิทธิภาพของตัวหน้าจอเนี่ยเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในในแง่ของการใช้งานนะครับผมในแง่ของการใช้งานเพราะว่าเราใช้จอนะครับเราใช้จอตัวเดิมด้านในนะครับมาเปลี่ยนแค่ แค่กระจกนะครับผมซึ่งกระจกเนี่ยมันไม่มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้วมันเป็นแค่หน้ากากหรือเป็นแค่ cover นะครับมาปิดจอด้านในไว้เฉยๆเพราะงั้นด้วยวิธีการซ่อมลักษณะนี้ครับลูกค้าจะได้ใช้จอแท้ตัวเดิมของลูกค้าเองนะครับในราคาซ่อมที่ประหยัดกว่าการที่เข้าไปเปลี่ยนทั้งทั้งทั้งชุดนะครับที่ศูนย์นะครับพอที่ศูนย์เนี่ยเวลาเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาไม่มีเขาเรียกไงครับเขาไม่มี process หรือการซ่อมแบบเปลี่ยนกระจกนะครับศูนย์เวลาเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาเปลี่ยนยกโครงเลยครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะครับโครงโครงมันอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีจออยู่ตรงนี้ด้วยนะครับจอมันก็อยู่ตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับแล้วก็มีกระจกติดอยู่เนี่ยครับศูนย์เปลี่ยนทั้งโครงแบบนี้เลยเห็นไหมครับผมก็แกะแค่ฝาหลังนะครับเอาบอร์ดมาใส่นะครับเอาเอาแบตมาใส่ปิดฝากลับบ้านนะครับงั้นการเปลี่ยนยกโครงแบบนี้เนี่ยทำให้เราได้จอตัวใหม่นะครับซึ่งซึ่งก็ดีครับเพราะว่ามันใหม่นะครับมันสนิทแนบแน่นมันสวยงามมันดูเป็นของใหม่นะครับผมแต่ว่าลูกค้าอาจจะต้องจ่ายในราคาที่สูงกว่านะครับนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะแลกกับตัวทั้งจอทั้งนี้นะครับผมนี้ส่วนของ YukiFix เองนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนเฉพาะกระจกให้กับลูกค้าตัวนี้ได้นะครับผมเนี่ยนะครับผมก็ราคาก็ประหยัดกว่าแน่นอนนะครับมีมีข้อที่ที่คิดว่าเป็นน่าจะเป็นข้อเขาเรียกไงข้อด้อยนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของการกันน้ำนั่นเองนะครับเพราะว่าการแกะในแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับเพื่อที่จะเอาตัวจอตัวนี้นะครับออกมานะครับแล้วก็เอามาลงกระจกใหม่เนี่ยมันต้องแกะจอหลายชั้นมากนะครับ ข้อด้อยหรือข้อเสียเดียวที่มีนะครับก็คือประสิทธิภาพของการกันน้ำมันมีโอกาสที่จะลดลงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ถูกซีลกับเหมือนเหมือนเครื่องใหม่ๆแน่นอนนะครับงั้นถ้าลูกค้าที่ไม่ซีเรียสเรื่องของการไปถ่ายหน้าถ่ายรูปใต้น้ำนะครับหรือว่าเอาไปว่ายน้ำนะครับหรือว่าคิดว่าชอบเป็นคนชอบไปจุ่มน้ำเล่นนะครับก็ก็สามารถซ่อมได้นะครับโดยวิธีการลอกกระจกแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะครับเราทำงานเกี่ยวกับน้ำตลอดเวลานะครับมีความเสี่ยงที่เครื่องมันจะโดนน้ำนะครับก็ไม่แนะนำนะก็ให้ไปเปลี่ยนที่ที่ศูนย์ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับถึงตรงนี้นะครับก็อาจจะพอเข้าใจแล้วนะครับผมว่าแตกแบบนี้เนี่ยซ่อมได้แน่ๆนะครับผมอันนี้ในกรณีที่สองนะครับแตกแบบไหนล่ะที่ไม่สามารถซ่อมแบบลอกกระจกได้นะครับ ตรงกันข้ามกับที่อันแรกที่ผมพูดมาเลยครับก็คือจอภาพนะครับด้านในนะครับผมจอภาพด้านในนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็แล้วแต่นะครับมีอาการขึ้นเส้นนะครับมีอาการกระพริบนะครับหน้าจอเป็นสีเขียวนะครับ ไฟเนี่ยไม่สามารถแสดงได้เป็นปกตินะครับ หรือว่าจอภาพนะครับไม่ไม่ไม่สามารถแสดงได้เป็นปกติ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ touch screen ใช้งานไม่ได้นะครับ touch screen ใช้งานไม่ได้ ซึ่งถ้าเกิดมีจุดดำขึ้นเส้นจอกระพริบนะครับ touch screen ใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องลอกกระจกนะครับผมผมแนะนำก็คือไปเปลี่ยนจอใหม่เลยนะครับ ซึ่งจอใหม่เนี่ยก็แนะนำที่ศูนย์ก็ดีครับเพราะว่าที่ศูนย์เองเขาก็ได้จอใหม่จริงๆนะครับสำหรับจอที่เปลี่ยนตามร้านทั่วไปหรือว่าที่ YukiFix เนี่ยมีจอศูนย์ไหมนะครับ เราสามารถที่จะ support ให้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางตัวเนี่ยอาจจะเป็น refurbish มาก็มีนะครับ แต่ถ้าลูกค้ายืนยันที่อยากจะได้เรื่องของจอศูนย์เราก็พอที่จะหาให้ได้นิดหน่อยนะครับ โอเค ถึงตรงนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือว่าสงสัยนะครับ ในส่วนของการซ่อมแซมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของจอโค้งนะครับ เราก็มีความชำนาญแล้วก็มีความเป็นเป็น specialist พอสมควรนะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้แล้วกันนะครับ ตามโลโก้ข้างหลังเนี่ยครับผม YukiFix นะครับ มีทั้งหมด เจ็ด สาขาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า อยากถามนะครับก็ inbox เข้ามาเลยเลยนะครับ หรือว่าทาง Channel YouTube นะครับใน ไลน์ หรือใน Facebook ได้หมดทุกทางเลยนะครับ ผมยินดีตอบคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ